ไปต่อ
สวัสดีครับ พบกับ แมทชิ่ง ร้านการ์ตูนที่ผม แมทชิ่งวันเนี้ย
เทคสาม
บัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดนะครับอ่ะ
อืม
ครับผม
เอ่อ
มีอะไรจะสารภาพไหม
มีสาขาครับนี่นี่เป็น take สามแล้ว
<laughs>
เปิดหัว take ที่สามแล้วอ่า เมื่อกี้บอกก่อนว่าเมื่อกี้เขาทอยเต๋าปล่อยฉุบแล้วทางไอ้ไข่โกเฟิร์สนะ
ทอยเต่าเรียบร้อยแล้ว
ผมไทเท
ไลเทไอกูนะครับมาดูหน้า
อ่าอะไรเทโกเฟิร์ส นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีรอบที่สามครับกล้องครับ
ผู้เล่นเขา
ไทเทครับ
จะได้เริ่มไม่ได้วันนี้โอเค
อ่า
ต้องได้แล้วนะ
อะไรได้ละไม่
โอเค
เจอเจอ
พลาดอะไรละ
อืม
กับฝั่งนี้ครับโอเคเราไม่พลาดละนี่
สวัสดีครับผมผมไกด์ครับเล่นเคออส
เออ ไม่ใช่รถแมนแล้วหรอวันนี้
เออพอดีว่าผมไปกินอเมซอนมาครับ
ต้องพูดอะไรยังไง อ่าโอเคแต่เทเจอเคออนะครับวันนี้กล้องเขามา
ครับผม
วัดดวงตัวเองอีกทีนะครับ
อีกรอบหนึ่ง
มาแก้ดูอีกทีหนึ่ง
สัปดาห์ที่สาม
ครั้งที่สามแล้วจะ
อืม
ครั้งที่สาม
ไม่ใช่ครั้งที่สาม
เทคที่สามด้วย
ใช่
โอเค
แล้วครั้งที่สามด้วย
ทุกอย่างสามหมดเลยนะ
อ่าสำหรับลูกต่อไว้ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับเอามาโชว์ก่อนดิ อย่าลืมโชว์
เปลี่ยนเปล่า
เอ้ย
มีร้อนนะมีร้อนครับ
อ่าฝั่งไรเทมีลอส
มีร้อนมีร้อนมีร้อน เคออสไม่มี
แล้วเคออสมีอะไร
เคออสมีใจ
เคออสมีใจ
มีแฟน
พูดพูดไม่เหมือนเคยพูดไปแล้ว
อืม
ไม่
เหมือนเทค
เด
เคยไม่เคย
ที่สามเออ
จาวูอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
กูโคตรโคตรเดจาวูเลย
เดจาวู
เขาบอกว่าคนเราอยู่กับปัจจุบัน
เริ่มนะ ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนครับ
อุ้ยเน่า ออกตัวไว้ก่อนเลย
โอ้ย
อุ้ย น่ารักจริง
นี่
ๆอะไรปะ
ไม่ครับ
คัตเตอร์
โดนกูต่อเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร
โอ้ย
ไรเทมีลอสคีออสมีอะไร
มีแฟน
เฮ้ยเหมือนเคยพูดไปแล้ว
มีอินฟินิตี้
พูดนี่นี่เดี๋ยวนะเองอันนี้เอง
ย้อนย้อนย้อน
กอเทปเองนะ
ใช่ก็เทปเอง
กอเทปกอเทป
อันนี้คือพูดไปแล้วสองสามรอบเลยนะ
ตอมปิริตทิ้งเปิดห้า ไหนไหม
โอ้ย
โอเคไม่เอา
ตั้งแล้ว
หก
หมดเลยไหมเนี่ย
โอเค
โอ้ย
โอเค
ไม่เดียว
ครับผม
โจซี่ ไอ้นี่ได้โม่ดำไป
ครับ
จั่วสาม
สามได้ไง
ดำสกิลเกิดมาอยู่ในดรอป
ถูกต้องแล้วครับ ใช่ไหม
อ่า อ่า
สวยแล้ว
ถูกต้องนะครับ
ได้ ได้แค่ดราก้อนมา
ใช่
อืม
อย่าโกงดิ
เอ้ยยังไม่ได้จั่วเลย
ว่าอันจั่วเลยแค่ประกาศเฉย
ผมแค่พูดเฉยๆเองขอบคุณครับที่เตือน
ยังดีนะไม่ลั่นไปก่อนยังดีนะ
เปิดเกียรติ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับการตักเตือนนะครับ
ขอบคุณจ้า
ถ้าลั่นถ้าลั่นไปนี่แดง
ก็โดนตบนั่นเอง
พร้อมลั่นอ่ะหมายถึงหัว
หัวเฉยเฮ้ยโหดว่ะ
โหดจังวะ
ลองคิดดูว่าแบบคนคนทางไกลโดนตบอะไรเงี้ยคนที่ชื่อจีโน่
อย่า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 พูดอย่าพูดอย่างนั้น
อย่าเรียกเขา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโดนเดี๋ยวผมโดน
โดนอะไร
โดนลั่น
หยุดดิ
อยู่ดี ไรเปล่า
โมมูทาโร่
ไม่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 
คนนี้ถึงจีโน่
อะไรก็ตอบให้ไงไม่ที่ผมทำไม
ถูก ครับผมครับครับครับ
ทุกคนคิดถึงจีโน่
จริงครับ
จริงครับ โอ้ย มีแค่นี้แหละ
จริงเปล่า
สเฟียร์ชาร์จฮิวจั่วก่อนขึ้นเทคสเฟียร์กันนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เทคนี้ต่อเปิดสามอะไรปะ
ครับเอาเลยครับครับ
เฮ้ย
ลงมาเอ้ย
ไล่ต่ออะไรปะ
ครับเอาเลยครับพี่
ไปไหนอะไปไหนอะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ไอใบนั้นไปไหน
ไปไหนไปไหน
ไอใบนั้นอะ
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนถามไม่ตอบอ่ะ
โอ้ยโอ้โหเล่นผิดเล่นผิดเล่นผิด
อ๋อเล่นผิดเล่นผิดไรเล่นผิดไร
ไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้ขาดหนึ่งอะ ก็ได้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  เจ็ดบอยสองสองสอง นับนับเปล่านับเปล่า
ไม่ครับไม่นับผมเชื่อใจพี่
อืม
เท่าไหร่นะ
สองสองสอง
สองสอง ต้องมีกี่ใบนะอย่างนี้จั่ว
มีเจ็ดใบครับถึงจะได้จั่ว ดับผมมีเจ็ดใบครับมีอะไรค้านไหมครับ
ผมเชื่อมั่นในโชคชะตา
ขอเช็คหลุมนะครับ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิเดี๋ยวหวั่นนะหวั่นนะ เอ่อดำ
ห้า หก เจ็ดฮีโร่
แหม
เอ้ยมีแล้ว
มีอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่เอาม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 า
อ่า
นี่อ่ะ
นับให้ดูหน่อย
สี่เลเจนด์ห้าหก
เลเจนด์
เอ
อะตึงโป
อ
อ๋อตังโต
เออว่ะ
เอาแล้วล่ะ
เอาละ
ทีหลังนะทีหลังนะใส่ใส่แบบมีขอบอะนะ
เอาแล้วไง เออว่ะ
แล้วทะลึ่งจั่วไปแล้วด้วย
ไม่มีไม่มีขอบ
ไม่ไม่ไม่ดันเจียนมันอยู่ที่ดำไปแล้ว
ใช่
โอ้ยผมนับพี่
เอาแล้ว
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คุณจั่วไปแล้ว
เอาแล้วโจยาง
จบไปแล้วด้วย
ไม่ใช่เหรอครับฮีโร่อะ
จบไปแล้วด้วย
มีฮีโร่ไหมเหรอ
ฮีโร่ไอ้นี่เป็นฮีโร่
ฮีโร่ดำมันให้ไปแล้ว
ดำเป็นฮีโร่
เอาใหม่ดิเอาดีๆอ่ะหาดีๆ
เอาแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ดำเป็นฮีโร่
ถูกแล้ว
โจทย์อะไรมาใครเห็นไหม
ไม่ทัน
จั่วสองใบนี้
ไม่ทันแล้ว
เห็นด้วยดิ ไม่ทันเห็นด้วยดิประเด็นนะ
ไม่ทันเห็นโอ้โหเรานับดูแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
เออ
เอาแล้วล่ะ
มันจบแล้วกล้อง
อืม ผมดำ
มันจบแล้วอนาคินค่าอยู่ที่สูงกว่า
ผมผมแดง ผมแดงผมแดง
อ่ะพี่พงษ์มาพอดีตัดสินพี่พงษ์
ผมแดงผมแดง
มันจบแล้ว
อ่าจั่ว จั่วเกิน
จบเกินเรียบร้อยดิใครเห็นบ้างล่ะ
เรียบร้อยเลย
แดงแล้วแดงแล้วไม่มีไม่มี
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นแพ้เลย
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังกูด้วยผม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 เกินผมเกิน
อ้าวมึงก็รู้อยู่แล้วเมื่อกี้มึงลงไปมา มึงอย่ามึงอย่าก็
ผม ผมสับสน
อ่าวันนี้
มึงอย่ามึงอย่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค
อันนี้กล้องอยู่ปะเนี่ย
ยัง
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
อ่ารอบแรกนะครับพี่บอกเลยว่าคู่นี้เจอกันมา
ไม่ทัน เหมือนแรก
โอ้ยโดนคืน
ยังได้ยังได้
อ่ารอบแรกรอบแรกเนี่ย
ครับ
เจ้ากล้องเนี่ย
<laughs>
รอบแรกเจอกับ
เจอไกด์เจอกับเจอเจอมาใช่
เนี่ยเนี่ยคู่ชิงเนี่ย เจ้าไกด์เนี่ยมิสเตอร์ไกด์เนี่ย
อืม
แล้วปรากฏว่ายังไม่ได้เล่นเลยใช่ไหมไกด์ อ่ายักหน้าพูดได้เลยพูดได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
คนภาคคนภาค
<laughs> คนภาคคนภาค
คนภาคแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผม
มีคนภาค
ไออ๋อกูเพิ่งรู้ว่ามีคนพากย์โอ้เดี๋ยวเป็นเสียงเด็กเดี๋ยวไม่ได้คอมเมนต์
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ยพูดผิดแล้วต้นเดี๋ยวเป็นมิสเตอร์ เล่นปุ๊บ ไอ้กล้องเจ้ากล้องเนี่ยเดินมาบอกพี่พงษ์
อ่า
มิสเตอร์ไกด์มันจั่วเกินครับยังไม่ได้เล่นเลยมันจั่วเกินไปใบเอาแล้วมีใครเห็นว่าเบอร์ไหนว่าเป็นเบอร์ว่ามันใบไหนไม่มีครับไอ้กล้องนี่ฟาดเรียบเลยกล้องบอกไม่ได้ครับต้องแพ้นะครับบอกบอกเนี่ย
<laughs> ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
แต่ตอนเอาไม่ได้พูดแต่ว่าที่มันเดินมาบอกก็คือ
ผมแค่บอกเฉยๆว่าโจเกิน
จ้ะก็เนี่ยคิดมึงแข่งอยู่ข้างนอกมึงเดินเข้ามาข้างในก็คือเนี่ยเอามันออกไปซะประมาณนี้พอรอบชิงกำนั้นตามสนอง
<laughs> โอ้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เตรียมตัวดูดูคอมเมนต์ของไอ้โน่เลย
อ่ะว่าไงไกด์
โดนด่าแน่โดนด่าแน่
ดาบนั้นคือสนอง
จริงครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำจวกเกินแบบเล่นไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เล่นไป
บอกดิโหดกับผมอีกผมยังไม่ได้เล่นเลยจั่วเกินมาใบเดียว เอาผมตายเลยแต่
โอ้โหเจอเจอฮะสองใบปะ
ใครใครสองใบวะ
เลยอ่ะ นู่นนะ
ไอ้ก็ พี่ขำๆพี่ขำๆไม่เป็นไรก็ไม่ต้องซีเรียส
ครับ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 
คือเมื่อกี้
แล้วเนี่ยใครคอมเมนต์เนี่ย
มา นับเวิลด์ นับเวิลด์ผิด
ได้นะขำๆจะจะว่าแต่อย่าใช้คำหยาบนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดคอมเมนต์ปกติโอเคไปหันกล้องพี่ไป
ก็เลยจู่
ว่า
จัดของก่อน
กล้องครั้งที่สี่แล้วนะ
ครั้งที่สาม
อาสามอ่ะ
รอบหน้าเจอกัน ใหม่
กล้องกล้องกล้องเดี๋ยวไปเตรียมตัวดูเฟซ
โอเค
แค่นี้ไกลเหรอ
เฟซโนนะ เตรียมตัวดูเฟซนะเตรียมตัวดูเฟซนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง
เดี๋ยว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 
อ่าโอเค
เดี๋ยวทักไปสารภาพ
ทักสารภาพ
เดี๋ยวก่อนจากกันไป
ไอ้กล้องเอ้ย
แล้วแล้วนับแบบนับแล้วนับอีกอะ
บอกเลยว่าช่วงสองทุ่ม
กองเอ้ยโม่นี้ก็จบแล้ว
โมไม่ได้มัน
มองไม่ได้ไม่ติดเลยนะ
เอาเหรอ
อืมใช่ใช่มันมันต้องติดจ้ะ
Shopee มีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มึงทำอะไรมึงเนี่ย
ถึงวันที่ห้า
อ่า
มันจะมาดูข้างในมึงจบไปมึงรีบ
อาจจะต่อ
เดี๋ยวช่วงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มใคร
มึงมึงรีบจบไปเลย
ออยเนี่ย
ที่ ดูไลฟ์ Shopee นะครับมีโค้ดลด
นั่นนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
เออเออ ไม่ได้คิดตอนนั้น
ต่อเวลาตอนนี้ถึงวันที่ห้าเดี๋ยวอาจจะมีต่ออีก
ร้านพี่สอนเล่นแหวนพรีเมียมหน่อยได้ไหม
ยังไงรอประกาศแต่ว่า
เฮ้ยไม่มีในกองใช่ตอนนั้นไม่มีกอง
วันที่ห้ามีแน่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อย่าลืมนะครับมีสินค้าเข้า
อืม
ถามว่าถามว่า
มาใหม่เพียบเลยครับตอนนี้
เห็นแล้วกูหาแล้ว
สอนเล่นแหวนพรีเมียมได้ไหม
ทั้งบิวแล้วก็รีพิน
บนมือมีแกนโลลงไม่ได้
รีพินแวนการ์ด
ใครสอนนะไม่รู้อ่ะ
ดี บี ศูนย์หนึ่ง
ผม
คิดหนึ่งทีสอง
หรือเปล่า ไอรินมาพอดี
แล้วก็
คันหนึ่งคันหนึ่ง
ร้อยศูนย์นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ต้องก็ต้องเอาเด็กมาลองเล่นถึงจะรู้
ข้างล่าง นี่
ใช่ฮะ
โดนลูกศิษย์